ตัวแรกครับเป็นงัวทองนะครับทองกับเจ้าออกฟอร์ดนะครับหกเดือนกว่าๆประกันทองครับพี่ศักดาเปิดเลยราคาเท่าไหร่ครับ
หกหมื่นเก้าพันครับ
หกหมื่นเก่าครับต่อรองได้เนาะพี่เนาะ
ครับต่อรองได้ครับ
ส่งฟรีทั่วภาคอีสาน
ครับ
นะครับ ตัวที่สองครับเป็นสาวทองแรกครับพี่น้องครับทองกับเจ้านิวสติงนะครับได้เจ็ดเดือนกว่าๆนะครับประกันทองนะครับเอาราคาแบบเบาๆเลยครับพี่ศักดาเปิดในราคาเท่าไหร่ครับ
หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยครับ
อ่ะหนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีตอนเช้าๆครับ เช้านี้นะครับพี่จ่าปทุมราชครับพาพี่พาน้องครับมาเบิ่งงัวทองนะครับกับงัวแยกลูกนะครับอยู่คอกงัวพี่ศักดานะครับสวัสดีครับพี่ศักดาครับ
ครับสวัสดีครับ
มื้อนี้ครับมีมาแบ่งปันทั้งหมดสามโตเนาะพี่เนาะ
ครับ
นะครับบรรยากาศตอนนี้สามโมงเช้าครับพี่น้องครับ มีประกันทองสองโตครับตอนหน้าพี่น้องทองหกเดือนกว่ากับเจ้าออกฟอร์ดนะครับด้านหลังหัวลุ้นนะครับทองเจ็ดเดือนกว่าครับเป็นสาวทองแหลก
ครับ
แล้วก็งัวแยกลูกราคาหลักหมื่นอีกหนึ่งโต
ครับ
กำลังกินหญ้าอยู่ห่มขามุนครับอยู่บ้านหนองไฮน้อยครับตำบลหนองคาอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญนะครับแดดดีแห้งเนาะพี่มือนี้เนาะ
ครับ แดดดีคักครับ
อ่ะสามโตครับมือนี้ส่งฟรีซ้ำใดครับพี่ครับ
ส่งฟรีทั่วภาคอีสานครับ
ทั่วภาคอีสานไปเลย
ครับ
นะครับเดี๋ยวก็จะเริ่มจากงัวทองตัวใหญ่ๆก่อนเนาะพี่เนาะ
ครับ
นี่ครับนี่พี่น้อง บรรยากาศสดๆเลยนะครับแมงวันกวนเพลินตัวแรกครับเป็นงัวทองนะครับทองกับเจ้าออกฟอร์ดนะครับหกเดือนกว่าๆประกันทองครับพี่ศักดาเปิดเลยราคาเท่าไหร่ครับ
หกหมื่นเก้าพันครับ
หกหมื่นเก่าครับต่อรองได้เนาะพี่เนาะ
ครับต่อรองได้ครับ
ส่งฟรีทั่วภาคอีสาน
ครับ
นะครับท้ายสูงอะไรครับพี่
ร้อยสี่สิบแปดบวกลบครับ
ร้อยสี่สิบแปดบวกลบลูกได้ในทองครับ
ลูกที่สองในท้องครับ
ลูกสองในทองหกหมื่นเก้าพันครับพี่น้องครับ ตอนนี้นะครับเพิ่นทองกับเจ้าออกฟอร์ดนะครับพอพันนี่ นะครับ ทองกับเจ้าออกฟอร์ด วันที่ผสมนะครับวันที่ ยี่สิบพฤศจิกาหกห้าครับกำหนดคลอด อ่า หนึ่งกันยาหกหกนะครับ รวมแล้วกับหก เดือนกับอีกสิบมื้อเนาะพี่เนาะ
ครับ
พี่ศักดาตรวจทองแล้วเนาะ
แม่นครับ ตรวจท้องประกันท้องครับ
ประกันทองลูกที่สองในทองครับพี่น้อง หกหมื่นเก้าครับโตใหญ่ครับพี่น้องโตใหญ่นะครับประกันทอง นะครับแดดหายไปใส่ <laughs> ชมต่อครับพี่น้องครับแดดมาแล้วนะครับ อ่าจะชัดไปเลยนะครับหกหมื่นเก้าพันครับต่อรองได้นะครับส่งฟรีทั่วภาคอีสานเนาะพี่ศักดาเนาะ
แม่นครับ ทั่ว ทั่วภาคอีสานครับ
ประกันทองประกันตำนี้ครับพี่น้องครับ เอา นี่นะครับ รายละเอียด ลูกที่สองในทองครับทองก็พอพันดีพร้อมครับเจ้าออกฟอร์ดนะครับหก หกเดือนกว่าแล้ว นะครับอีกประมาณสามเดือนนะครับพี่น้องเอาไปดุนลูก นี่ครับนางนาอังดึกตัวใหญ่ครับสูงร้อยสี่สิบแปดครับ พี่จ้ามักโค่นหางเพิ่นครับเปเล็ดเป็ดพี่น้อง จะชัดเด้อพี่น้อง เมื่อกี้มันขึม ขาทุกกระท้อนประกันให้จักมือครับพี่
สิบห้ามื้อครับ
อ่าสิบห้ามือ ทองกะตัวทองแล้วมีคลิปตัวทองเนาะ
แม่นครับ
หกหมื่นเก้าครับพี่น้องตัวแรก จักเป็นแมงวันจักเป็นเหลือ เพิ่นเพิ่นอ่ะ
ฝนตกจักแมงวันจักเหลือบครับ
ครับแมงวันหลายๆพี่น้องทุกคอกเลย หกหมื่นเก้าพันนะครับเบิ่งได้หลาย สนใจก็โทรมาเลยอยู่บ้านน้องให้หน่อยเด้อพี่น้องส่งฟรีใครอ่าทั่วภาคอีสานพร้อมนะครับ เอา ตัวแรกนะครับต่อไปเบิ่งตัวที่สองครับพี่ครับ ตัวที่สองครับเป็นสาวทองแรกครับพี่น้องครับทองกับเจ้านิวสติงนะครับได้เจ็ดเดือนกว่าๆนะครับประกันทองนะครับตัวที่สองพี่ศักดาเปิดในราคาเท่าไหร่ครับ
เจ็ดหมื่นเก้าพันครับ
อ่าเจ็ดหมื่นเก้าครับพี่น้องเป็นง้อหัวหลุนเนาะพี่เนาะ
ครับ
เฮ็ดเขานะครับเนาะ
แม่นครับ เฮ็ดเขาครับ
นะครับท้ายสูงอะไรครับพี่ครับ
ร้อยสี่สิบสามบวกลบครับ
ร้อยสี่สิบสามบวกลบนะครับเจ็ดหมื่นเก้าครับพี่น้องครับเป็นบรามันลูกผสมนะครับหัวโล้นนะครับทองเจ็ดเดือนกว่าไก่คลอดแล้วนะครับทองกับเจ้านิวสติงนะครับพอพันนี้ วันที่ผสมนะครับวันที่ ยี่สิบสองตุลาหกห้าครับกำหนดคลอด อ่าสองเดือนแปดนะครับเดือนสิงหาเนาะพี่กรกฎาสิงหาสิงหาหกหกนะครับ เจ็ดเดือนกว่าแล้ว
ครับ
ตัวทองเนาะพี่เนาะ
ครับ ตรวจท้องแล้วครับ มีคลิปตรวจท้องครับ
ประกันทองนะครับเนาะ
รับประกันท้อง
นมบวมแล้วพี่น้อง <laughs> อ่ะนี่ครับหนังหน้าหนาพี่น้องอ่ะเบิ่งตั้งข้อมันก่อน นี่ครับ สาวท้องแรกครับหัวหลุนนะครับบามันลูกผสมเด้อคลิปหูดำจมูกดำ บ่ได้แท่งดังบ่ครับ
แม่นครับ บ่ได้แทงครับ
คันง่วงมันหูกับบ่ได้บ่จำเป็นต้องแท่งจมูกเพิ่น
ส่วนมากหัวหลุนเขาจะบ่อันนี้พี่จ๋า เขาจะใส่คุ้มครับ
อ๋อครับ แมนแมน
ลางเทื่อมันก็หลุดออกไป
รูดแมนครับบ่มีเขาเด้อ <laughs> เจ็ดหมื่นเก้าพี่น้องอ่ะตะนอกนะครับตั้งโจโก้ขวัญจับอยู่มองนั่งทับนะครับหนังหนาดีสดดี นุ่มสีเต่ามาพี่
ครับ นมสี่เต้าครับ
อ่ะนุ่มบวมแหละครับง้อสาวนะครับกีบเล็บคอเท่า เจ็ดหมื่นเก้างัวทองครับ คืองัวตุยเพิ่นในจังไดล่ะโครงสร้างเพิ่นใหญ่พี่น้อง
แม่นครับ
น่าจะสูงร้อยสี่สิบสามถึงร้อยสี่สิบห้าดอก แต่ที่สำคัญแล้วก็ท้องใกล้คลอดแล้วนะครับ กระซ้ำมาซื้อสองโตแล้วพี่น้อง อีกสองเดือน เอาไปรุ่นลูกครับ เอาไว้เป็นแนวพี่น้องไว้แม่บอกไว้
ครับ
<laughs> เจ็ดหมื่นเก้าส่งฟรีทั่วภาคอีสานนะพี่เนาะ
แม่นครับ
อ่ะเพศดำนะครับ อ่ะเบิ่งไกลๆงัวเชื่องดี
มื้อเช้าไปดุดดินตั่วครับนี่หัวเพิ่น
<laughs> มันเดี๋ยวออกขอกไม่ อ่ะพ่วงหางดำครับอ่ะนุ่มบวมละ งัวสาวแล้วครับพี่น้องครับถ้าเพิ่นท้องสามสี่เดือนนุ่มเริ่มเป็นเต่าแล้วครับสังเกตง่ายๆพี่น้อง นะครับ สังเกตง่าย ถ้างัวเคยมีลูกแล้วกสิมันแปดเดือนเคิงครับเริ่มเป็นเต่า อ่ะสังเกตแบบนี้ครับงัวท้อง เอาครับตัวนี้หัวหลุน เจ็ดหมื่นเก้าส่งฟรีทั่วภาคอีสานนะครับ หัวหลุนเห็ดเขาแม่นบ่พี่
ครับเห็ดเขาครับ
เพิ่นน่าจะเป็นลูกหลอดมาจากตัวนี้บ่มีใบมีหลอดมา
แม่นครับ
งามอยู่แล้วพี่น้อง ตัวที่สองครับท้องเจ็ดเดือน กำหนดคลอดเพิ่นเดือนสิงหา พอดีละดำหน้าแล้วพอดี เอาไว้รุ่นลูก
น้ำหน้าแล้วกินน่องบ่ครับ
เออกินน้องรุ่นลูกก็มี นี่ครับเจ็ดหมื่นราคาลักเจ็ดครับพี่น้องงัวสิออกก็ดอกมาตัวแดงๆงามๆพี่น้องเอ้ย สิบ่แม่นลักแสนพอบัดนี้จังไปเอา อนาคตก็สิใหญ่ขึ้นอีกเนาะพี่เนาะ
แม่นครับ
ตอนนี้สูงร้อยสี่สิบสามครับอนาคตก็สิมีร้อยสี่สิบห้าร้อยห้าสิบงัวที่ใหญ่เต็มที่ก็ประมาณลูกสามพุ่นละ งัวสามสี่ปี
หูคักพี่จ่ายืนนิ่งเลย
แม่นบ่ มันก็เป็นตะเหลี่ยงตัวพี่ข้างงัวหู
ครับ
<laughs> อันงัวแค่ๆแล้วสาวแค่ๆแต่ก็เป็นตอนนั้นนี่ โอ้ อีละ เอาเจ็ดหมื่นเก้าครับพี่น้องโทรมาต่อเอา งัวงามครับหัวหลุน
ครับ
ท้องท้องแก่พร้อมนะครับ
ไผอยู่ใกล้ก็ขี่รถมาเบิ่งตัวจริงโลดครับ
เออกินรถเบิ่งเอานะครับหัวหูสิเป็นตะเลียงอยู่ดอก ถ้าพี่น้องอ่าลูกอยู่กรุงเทพกรุงไทยอยู่ต่างประเทศ
ครับ
อยากซื้อให้พ่อแม่เลี้ยงกะ ถือว่าเนาะหูนังสีเนาะพี่เนาะ
ครับ
น่าซื้อให้อยู่เด้ นี่ครับขาโทขาทอนกับประกันให้สิบห้ามือครับทองกับตัวทองเรียบร้อยครับเป็นตัวที่สองครับปลามันดูผสมหัวโล้นนะครับทองเจ็ดเดือนกว่าๆประกันทองครับส่งฟรีทั่วภาคอีสานนะครับทองกับเจ้านิวสติงนะครับต่อไปกะสิไปเบิงตัวที่สามครับพี่ศักดาครับ ตัวที่สามครับพี่น้องครับเป็นงัวแยกลูกนะครับเอาราคาแบบเบาๆเลยครับพี่ศักดาเปิดได้ค่าเท่าไหร่ครับ
หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยครับ
อ่ะหนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยนะครับต่อรองได้นะครับเคยไปดูจักโตครับพี่
ครับ ตัวหนึ่งนี่แหละครับ
เคยไปดูกันหนึ่งโต
ครับ
ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ผสม
คันสมอีกก็ตัวที่สองครับ มันก็ยังบ่ทันผสมครับ
อ่าสูงเท่าไหร่ครับร้อยสามสิบแปด
ร้อยสามสิบแปดบวกลบครับ
ร้อยสามสิบแปดบวกลบครับหนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยครับ
ครับ
ห้องต่อรองได้
แม่นครับต่อรองได้ครับ
หูหูเลยกินเก่งพร้อมนะพี่เนาะ
แม่นครับ
เมื่อกี้เพิ่นเล่ายาอยู่นะพี่น้องปวดปวดอยู่ ครับควันจับดีจับจมูกนังครับเชื่อง
นมก็ยังไข่เด้อครับ อั่น แยกลูกเพิ่น
แยกดูชัดเจนเลยปะ
แม่นครับ
นี่ครับนมสีเต่า งอลูกแรก อ่ะกีบเล็กกว่าเท่า ขอดีงอตัวนี้ครับพี่น้องนิสัยเป็นเชื่องเชื่องแห้ง นี่ครับมีนี่ขาวๆพร้อมทั้งหน้า
ขึ้นรถนี่ยากเลยเดะครับนี่
ไม่เป็นยังไง
มันขึ้นรถยาก มื้อวานนี้นอนครับ
บ่เคยขึ้น <laughs> งัวงัวบ่เคยขึ้นรถงัว
ได้จับขาดึงขึ้น
งัวบ่เคยงัวมันงัวบอลพี่น้องขึ้นรถ
แม่นครับ
บ่เคยปนงัวบอลนะครับมันบ่อยาก
รู้หลายจนบ่อยากขึ้นรถ
มันบ่อยากไปใส่เด้อยากอยู่กับเจ้าของเก่าอ่ะจมูกดำบ่สิบ่แบ่งคลิปหูดำครับ อ่ะมีหน้าขาวๆนั่นราคาเบาๆเด้อ ซื้อแบบนี้เราไปเลี้ยงพี่น้องจ้อยๆจังซี่ล่ะนี่ก็อ้วน
จั่งได้กำไรหลายเนาะครับเนาะ
ราคามันบ่แพงเด้
มันอ้วนมาก็มีกำไร
เนี่ยก็อ้วนก็สมครับแยกลูกออกไปเดี๋ยวก็อ้วนนี่
ครับ
นี่ครับโครงสร้างเพิ่นพี่น้องน้ำรางก็มีอยู่เด้ หูอยู่บรามันผสมไทยกลาง นะครับ
บ่แม่นงัวลาดแม่นบ่พี่จาน
บัวครับงัวใหญ่อยู่เด้ร้อยสามแปดถ้ามันอ้วนขึ้นก็ใหญ่อยู่เด้นี่เพศดำ
งัวกลางเนาะ
พ่วงหางดำนมสีเต่าครับนมบวมอยู่ เพิ่งแยกลูกมายังขาดน้ำเลี้ยง เอาไปกระสีดยาบำรุงทายพยาธิให้เพิ่น
หน้าผากเพิ่นนี่เบิ่งแหน่เด้อพี่จ่า
ครับ มันเป็นรูปยังพี่ <laughs> แยกลูกเรียบร้อยนะครับเอาโตนี่ค่าทุกค่าทอนประกันให้นะพี่เนาะ
แม่นครับรับประกันตำหนิครับสวงสุดขาทกขาถอน
รับประกัน เอา
ครับ
เมื่อกี้เพิ่นยาวละไอ้กินหยานี่ปวดปวดอยู่คุยกันอยู่
แม่น
กินเก่งขึ้นยังนี่นะครับหนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยครับส่งฟรีร้อยโลป่ะตัวนี้
แม่นครับส่งฟรีร้อยโลครับ
กันภาคอีสานกับค่ารถเจ็ดแปดพันกันน่าสิ <laughs> เหลืออยู่หมื่น อ่ะใกล้ๆก็กินรถแล้วเบิ่งเอาพี่น้องจะเชื่องสินะครับโค้งสางใหญ่เด้อนี่คือง้อโค้งราคาเบาๆครับครับมันอ้วนขึ้นมันทองก็เป็นง้อรักสามคือเก่าล่ะ นะครับ อ่ะบ้านผู้ใดหญ้าขึ้นนะครับได้ง้อแยกลูกไป
อ้าวเดิน เดิน โซ่หุ่นโซ่หุ่นนี่ล่ะโซ่หุ่น
แล้วแต่พี่น้อง เออยังไป
ไป พอแล้วพอแล้วหยุด
<laughs> โชว์มันเขาหุ่มแล้ว หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยหาหน้าอยู่ลูกมาเอาอยู่มาเอาอยู่กับพี่จ่าดิมา เออ สิเข่าคอกนั่นปะ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยครับเอาเบิ้งทางยางเพื่อน สนใจโทรมาครับง้อแยกลูกง้อลูกแหลก แยกมาแล้วครับเอาไปเลี้ยงเอาเด้อพี่น้อง นะครับค่าทุกค่าทอนพีศักดาประกันให้นะครับอยู่บ้านหนองไฮน้อยครับตำบลหนองข่าอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ สนใจก็โทรมาหาพี่ศักดาได้นะครับอ่ะพี่มาเบิ้งตัวนี้เพิ่งก็ยืนให้งามแท้ ตัวนี้เจ็ดหมื่นเก้าตัวนี้ ยืนงามขนาดหัวทองเจ็ดเดือนกว่า พูด โอ้ยหนาตึบเลย <laughs> อ่ะอยู่บ้านหนองไฮน้อยเด้อพี่น้องครับเบอร์ไลน์เบอร์โทรเลยเนาะพี่เนาะ
แม่นครับเบอร์โทรเลยครับ
เดี๋ยวเฟซบุ๊ก แล้วพี่จ้าขึ้นให้ครับสนใจตัวใดโทรหาพี่ได้เลยนะครับอยากมาเบิงตัวจริงกับมาเบิงได้นะครับอยู่แถวหนาวัด บ้านหนองไฮน้อยนะครับ
ยกเบิดคอกเบิดสุดนี่ก็ลดได้หลายเด้อพี่จ่า
ขั้นขั้นเมามันปะ
แม่นเหมาเบิด
อ่าขั้นเมารถได้หลายพี่น้อง
เบิดสาม
<laughs> พี่ศักดามันว่าสำหรับคลิปนี้ครับพี่จ่าปทุมราชกับพี่ศักดาครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ